สวัสดีค่ะ อาจารย์จะสาธิตวิธีการทำเว็บแดชบอร์ดนะคะที่เราใช้ AdminLTE นะคะในการทำข้อสรุปของ ยอดซื้อยอดขายในระบบช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมี Database นะคะ ระบบช้อปปิ้งก่อน เราใช้ AppServ นะคะในการจำลองเครื่องของเราเป็นเซิร์ฟเวอร์นะคะ แล้วก็เข้าสู่ฐานข้อมูลด้วย เบราว์เซอร์นะคะ พิมพ์ localhost แล้วก็คลิกที่บรรทัดแรก phpMyAdmin นะคะ มันจะให้เราล็อกอินเข้าไป เราใช้ username เป็น root นะคะ root แล้วก็ password ก็ตามที่เราตั้งตอนที่เราติดตั้ง AppServ นะคะ ในที่นี้เป็น หนึ่งถึงแปด เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราทำการสร้างฐานข้อมูลช้อปปิ้งขึ้นมานะคะ กด create ปั๊บ ได้ฐานข้อมูลเปล่ามาแล้วเรา import ข้อมูลเข้าไปนะคะ ตามที่อาจารย์ได้ สาธิตเป็นคลิปแรกไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการ import ข้อมูลเข้าไปนะคะ ก็อาจารย์จะมี database มาให้ที่เป็น shopping.sql นะคะ ตัวนี้พอกดเลือกแล้วก็กด go ก็จะมีตารางฐานข้อมูลเข้ามาจำนวน เจ็ด ตารางนะคะ เจ็ด ตารางประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ตาราง เอฟ ซี category นะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ของสินค้า มี category ไอ ดี เป็นรหัสสินค้า สอง customer customer ก็คือตารางลูกค้านะคะ มี customer ไอ ดี เป็นคีย์หลักเนาะ อันที่ สาม ตาราง employee นะคะ มี employee ไอ ดี เป็นคีย์หลัก ตารางที่ สี่ ตาราง order detail ซึ่งมี สอง คีย์หลักก็คือ order ไอ ดี กับ product ไอ ดี ตาราง order detail เนี่ยจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับรายการสินค้าที่ถูกซื้อในแต่ละบิลนะคะ ต่อไปก็คือตาราง เอฟ ซี order ก็คือบิล บิลหนึ่งบิลก็จะมีรหัสหรือคีย์หลักหนึ่งเลขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบิลหนึ่งบิลเนี่ยสามารถที่จะซื้อสินค้าได้หลาย ๆ ชิ้น ไอ้สินค้าที่ถูกซื้อในบิลนั้นน่ะจะถูกเอามาเก็บไว้ใน order detail เนาะ โดยใส่ product ไอ ดี เข้าไป ซึ่งสังเกตดูดีๆว่า order ไอ ดี เนี่ยเลขมันจะซ้ำกัน เพราะว่าบิลเดียวกันเนี่ยอย่าง หนึ่งศูนย์สองสี่แปด เนี่ยตั้ง สาม บรรทัด แต่มี Product ไอ ดี ที่ไม่เหมือนกันก็คือเลขรหัส สี่สิบสอง เจ็ดสิบสอง แล้วก็ เจ็ดสิบห้า เนี่ยค่ะ นั่นแปลว่าบิลเนี้ยบิลเลขเนี้ยถูกซื้อไป สาม อย่างนะคะ ถูกซื้อไป สาม อย่าง Product ที่ขายออกไปเนี่ยมีรหัส สี่สิบสอง รหัส เจ็ดสิบสอง รหัส เจ็ดสิบห้า เนาะ ราคาต่อหน่วย Unit Price ก็ตามนี้เลยจำนวนชิ้นนะคะ Quantity ก็ตามนี้เนาะ Discount แปลว่าส่วนลดนะ อันนี้คือ สอง ตารางนี้จะเชื่อมโยงกันนะคะ จะต่อเนื่องเชื่อมโยงกัน โดยมีออเดอร์ก่อนแล้วถึงจะเกิด order detail ขึ้น แล้วก็ลิงก์มาที่ Product ค่ะ ตาราง Product ก็จะมี Product ไอ ดี เป็นคีย์หลักนะคะ Product ไอ ดี มี Product Name หรือชื่อของสินค้า แล้วก็นอกจากนั้นยังมี Supplier ไอ ดี เนาะ Supplier ไอ ดี เป็นคีย์เชื่อมโยง ซึ่งจะเชื่อมไปยังตาราง Supplier นะคะ Supplier แปลว่าอะไร Supplier แปลว่าผู้ค้าส่งนะคะ เราจะได้รู้ว่าสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยเราซื้อมาจากใคร แล้วไปจำหน่ายอีกทีนึงอ่ะเนาะดังนั้นเนี่ยเรารับมาจากใครเราก็จะใส่รหัสเอาไว้นะคะ ถ้าเราอยากรู้ชื่อของเขาว่าบริษัทที่ขายส่งเรามา Supplier Name ชื่ออะไรเราก็แค่เชื่อมโยงมันมายังตาราง Supplier เนาะมันมันจะมี Supplier ไอ ดี เป็นคีย์หลักของตาราง Supplier นะคะ แล้วก็จะได้รู้detail ของแต่ละ Supplier ว่าบริษัทชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเบอร์ติดต่อเป็นอะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นตาราง Product จะมีคีย์เชื่อมโยง อยู่ สอง คีย์ก็คือมี Supplier ซึ่งจะบอกให้เรารู้ว่าสินค้านี้ใครเป็นผู้ค้าส่งมา อันที่สองคีย์เชื่อมโยง Category ไอ ดี จะเชื่อมไปยังตารางแรกที่เราบอกก็คือหมวดหมู่ ดังนั้นสินค้าแต่ละอย่างก็จะมีรหัสหมวดหมู่ในการที่จะบอกว่าสินค้านั้นอยู่หมวดไหนนะคะ แล้วก็มี Unit Price Unit in Stock แปลว่าจำนวนคงเหลือในสต็อกนะคะ Unit on Order ก็คือจำนวนที่อยู่บนออเดอร์ที่รอจัดส่ง Reorder Level แปลว่า จุดสต็อกขั้นต่ำที่ควรมีนะคะ นี่ reorder level ถ้ามันเริ่มที่จะเป็นจำนวนต่ำลงมาอย่างเช่น ต่ำกว่า สิบ เนี่ย เราก็ควรที่จะสั่งซื้อเติมเข้ามาในสต็อกได้แล้วนะคะ เป็นจุดสต็อกขั้นต่ำส่วน discontinue discontinue แปลว่า ไม่ได้ขายต่อเนื่องแล้วนะ ยกเลิกการขายไปแล้วนะคะ ถ้า discontinue เป็นหนึ่งเนี่ยแปลว่า รายการสินค้าเนี่ยยกเลิกการขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันสุดท้ายก็คือ image อันนี้คือตารางฐานข้อมูลทั้ง เจ็ด ตารางนะคะ อันนี้ก็จะเป็น supplier อย่างที่ได้อธิบายไปแล้ว ดังนั้น เจ็ด ตารางนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำการ ทำสถิติเป็นแดชบอร์ดกัน เมื่อเราได้ระบบช้อปปิ้งมาแล้วนะ ดาวน์โหลดจากที่อาจารย์ได้ให้ไว้นะคะ แล้วก็เอามาวางไว้ในโฟลเดอร์ World Wide Web เนาะโฟลเดอร์ World Wide Web อยู่ในไหน อยู่ใน Drive C AppServ World Wide Web นะคะ นี่เลยวางช้อปปิ้งลงไปเนาะ คลิกเข้าไปในช้อปปิ้งก็จะเจอ ไฟล์ต่างๆนะคะ ไฟล์ต่างๆ ทีนี้ในนี้ก็จะมี AdminLTE อยู่นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป พอเจอ AdminLTE แล้วมันจะมีไฟล์ index อยู่นะใน AdminLTE เนี่ยค่ะ ให้เราคลิกขวาแล้วเปิดด้วย Notepad นะคะ Notepad หรือ Notepad พัดๆก็ได้นะคะ Notepad พัดๆก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์หา Notepad พัดๆก่อน มีไหมเอ่ยเครื่องนี้สงสัยไม่มี Notepad plus plus ทีนี้ เราจะทำการ save as นะคะ save as save as ให้เป็นไฟล์ .php เนาะ มันจะได้รันโค้ด พี เอช พี ที่เราจะเชื่อมต่อกับ MySQL ได้นะคะ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ อย่างเช่น ชื่อตัวเองก็ได้นะคะ อย่างเช่นชื่อตัวเองก็ได้ อย่างอาจารย์จะตั้งชื่อเป็น ajning dot php นะ อย่างนี้เลย อ่า ajning dot php จากนั้นเราก็ทดลองรันดูสิคะว่า เราหาเจอไหม เวลาเรารันเนี่ย เราจะรันด้วยคำว่า localhost ตามด้วย ชื่อโฟลเดอร์ที่เราจะเข้าไปก็คือ path ของ Shopping ก่อน แล้วก็ path ถัดไปที่เราคลิกเข้าไปก็คือตัว AdminLTE A ใหญ่นะ L T E ใหญ่นะคะ ต้องสะกดเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ นี้ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ค่ะ เมื่อกี้อาจารย์ตั้งชื่อว่า ajning dot php อ่าเข้ามาแล้วทีนี้เราต้องการที่จะทำการ อ่าสร้างกราฟบริเวณตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ให้พวกเราได้ทำสรุปยอดจำนวนออเดอร์ สรุปยอดจำนวนสินค้า สรุปยอดจำนวนลูกค้า แล้วก็สรุปยอดเงินรวมที่ขายได้นะคะ อันนี้คือทำไปแล้วเนาะสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ย ทีนี้สิ่งที่อาจารย์จะให้เราทำ ที่เป็นการเก็บคะแนนทดสอบปฏิบัตินะคะ ก็คือการทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นกราฟ นะคะห้ากราฟในการสรุป ยอดนะคะ เป็นซีรีส์ซีรีส์ก็คือ ขั้นแรก จะต้องหาพื้นที่ตรงนี้ให้เจอก่อนนะคะ ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยมันจะมีคำว่า donut area แล้วก็เซลล์ใช่ไหมคะ พื้นที่ตรงนี้ ดังนั้นเวลาเราหาเนี่ย เราก็ลอง search ดูนะคะ กด Ctrl F เพื่อค้นหาเนาะ ถ้าของใครใช้ Notepad พัดพัดมันจะมีเลขด้านหน้าตรงนี้ว่าบรรทัดที่เท่าไหร่เนาะของอาจารย์ยังไม่ได้ติดตั้ง Notepad พัดพัดก็อาจารย์จะทดลองค้นหาก่อนคำว่าเซลล์นะคะ เจอไหมเซลล์ ลองหาคำว่าโดนัทนะคะ เป็นตรงนี้เนาะโดนัท ก็มีคำว่าเซลล์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลองเปลี่ยนคำว่าเซลล์ให้เป็นคำว่า กราฟ จาก Google กราฟจาก Google Chart เอ พี ไอ นะคะ กราฟสรุปยอดช้อปปิ้ง ใช้เนี่ยเรียกว่าใช้ Google Chart เอ พี ไอ นี่สองบรรทัดที่เป็น div class เท่ากับ chart เนี่ย มันคือกราฟสองกราฟที่ เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวอาจารย์ขอ refresh นี่เปลี่ยนละ กราฟสองกราฟ ถ้าเรากดโดนัทกับกด area อย่างนี้เนาะ มันคือกราฟสองกราฟ เราจะลบมันออกไปนะคะ สองบรรทัดนี้ ตรงบรรทัดที่เป็น div chart เนี่ย ตัวนี้เลย สองบรรทัดนะคะ ลบออก พอลบออกไปแล้วเราจะไปเอา โค้ดที่เป็น เอ พี ไอ ของ Google นะคะ มาวางแทน เดี๋ยวอาจารย์ขอลบ area กับโดนัทไปด้วย ตัว แอล ไอ นี้จะเป็นไอคอนในการคลิกคำว่า area กับ ตัวโดนัทนะคะ อาจารย์ขอลบออกไป ดังนั้น ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ มันก็จะหายไปแล้วเนาะ เพราะว่าเราลบทุกอย่างออกไปเมื่อกี้สองกราฟกับสองปุ่มที่เป็น แอล ไอ ทีนี้วิธีการก็คือเราจะต้องเข้าไปใน Google Google Chart เอ พี ไอ นะคะ เพื่อไปเอากราฟมาก่อน Google Chart เอ พี ไอ อ่า อาจารย์เอากราฟเส้นแล้วกันเนาะ ที่เป็น วันที่ที่ขายสินค้าได้แต่ละวันที่เป็นยอดสรุปนะคะ อาจารย์ใช้กราฟเส้น อาจารย์ก็จะ copy คำว่าสคริปต์นะคะ เป็นต้นไป มาจนถึงปิดสคริปต์ เอามาวาง อ่า แล้วก็อาจารย์ก็จะ copy div ไปนะคะ เอามาวางต่อจากสคริปต์เลย ทีนี้พื้นที่ตรงนี้มันคือข้อมูล อาจารย์จะเปลี่ยนจาก year เป็น day day แล้วก็จะเปลี่ยนยอด เออก็เป็นเซลล์เนาะ ซึ่งใช้แค่สองตัว ดังนั้นตัวที่สามเราลบออกไปนะคะ ข้อมูลดิบตรงนี้เราก็ลบออกไปด้วย ลบไปเลย ลบไป ตัว ก้ามปูกับตัวนี้เอาไว้อยู่เนาะ เพราะมันเป็นตัวเปิดของอันนี้นะคะ คู่กัน ทีนี้ต่อเนื่องด้วยการ ใช้ พี เอช พี นะคะ มาเป็น ตัวโชว์ข้อมูลแทนข้อมูลดิบ ซึ่งเดี๋ยวตัวแปร data เนี่ย เราจะไปสร้างไว้ข้างบนนะคะ echo แปลว่าแสดงผลเนาะ ดังนั้นเราจะเอาข้อมูลเนี่ยมาต่อท้ายนะคะ มาต่อท้ายหัวของคอลัมน์ตรงนี้ อ่า แล้วเราเปลี่ยนตรงนี้ width กับ height ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน่อยนึงนะคะ ทีนี้ โค้ดที่เป็น พี เอช พี ด้านบนสุดนะ เดี๋ยวค่อยๆทำตามอาจารย์ไปนะคะ Enter ลงมาแล้วเปิด พี เอช พี ไว้นะคะ แล้วก็ปิด พี เอช พี สิ่งที่เราจะเอามาใส่ในนี้ก็คือ โค้ด ของการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะคะ เวลาเราไปหาเราก็หาคำว่า พี เอช พี my เอส คิว แอล ดับเบิลยู สาม School อ่า นี้ แล้วก็เข้าไปนะคะ เข้าไปในเว็บ ดับเบิลยู สาม School จะเจอด้านข้างเนี่ยค่ะ เราหาคำว่า MySQL Select Data นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในแท็บ พี เอช พี เนาะ จะเป็นภาษา พี เอช พี นะคะ ที่ใช้ในการติดต่อ ฐานข้อมูลนะ อันนี้เรา copy มาเลย แท็กเปิด พี เอช พี เรามีแล้ว เมื่อกี้เรา พิมพ์ไว้แล้ว แท็กเปิดแท็กปิดนะคะ เรามีแล้ว ดังนั้นเรา copy มา ถ้าก๊อปทั้งหมดก็ได้นะ จะได้ไม่หลง ก๊อปมาเลย เดี๋ยวเราวางทับไปเลยนะคะ นี่เมื่อกี้เราพิมพ์อันนี้ไว้แล้ว เราลบไปก่อน แล้วเราวางทั้งหมดไป อ่า เรียบร้อย ทีนี้เราค่อยๆมาเปลี่ยนนะคะ อย่าง username ตอนที่เราล็อกอินเข้าฐานข้อมูลเราใช้คำว่า root ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า root รหัสเนี่ยเราใช้ หนึ่งถึงแปด ฐานข้อมูลนะ MyDB เราต้องเปลี่ยนให้เป็นชื่อที่อยู่ในฐานข้อมูลที่เราสร้างเอาไว้ ในที่นี้เราสร้างคำว่า shopping ใช่ไหมคะ ฐานข้อมูลใหญ่ๆ แล้วก็จะมีตารางเยอะๆ เจ็ดตารางที่เราทำไว้นะคะ ทีนี้ในตารางเวลาเรา select เนี่ย ตรงนี้ค่ะคำว่า เอส คิว แอล เนี่ย ในการ select ข้อมูลของเรา เราจะสรุปยอดนะคะ เราจะเอา query มาใส่ในนี้เนาะ query เราจะเอา query มาใส่ในนี้นะคะ มาใส่ ซึ่ง query เราต้องไปทดสอบก่อนว่าให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นก่อนนะ ให้มัน query ออกมาได้ก่อน สิ่งที่เราอยากจะทำก็คือการที่เราจะดูว่าแต่ละวันเนี่ยมียอดขายรวมเท่าไหร่ ยอดขายรวมแปลว่าเราเอา unit price คูณกับ quantity นะจำนวนคูณราคานะคะ แล้วก็เอามา group by ตามวันที่นะคะ แล้ววันที่ในนี้มีไหมวันที่ในนี้ไม่มี ในนี้ไม่มีวันที่แต่ในไหนมีวันที่ขายในออเดอร์ค่ะ ในออเดอร์มีวันที่หรือ order date นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ สอง ตารางนะ ก็คือ order detail กับ order นะคะสองตารางนี้ต้องใช้ ดังนั้นเวลาที่เราจะ query มันเนี่ยค่ะ วิธีการก็คลิกมาที่ order detail แล้วก็กด edit นะคะ กด edit กด edit แล้วเราก็ค่อยๆทำคำสั่ง เอส คิว แอล นะคะ ซึ่งอาจารย์บอกไปแล้วว่าเราต้องใช้ สอง ตารางใช่ไหมคะอาจารย์ขอลบตัวยึกยือนี้ก่อน เราก็จะต้องใส่คอมมาคั่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อตารางอีกตารางหนึ่งในที่นี้ก็คือ เอฟ ซี order นะคะ นี่เลยมันจะขึ้นให้ ส่วน select star from เนี่ยเราไม่เอาแล้ว star เนี่ย เราเอาเป็น sum เพราะเราต้องการรวมยอด sum อะไร เราต้องการเอา unit price เรามาดับเบิลคลิกได้เลยเราไม่ต้องพิมพ์ แล้วก็คูณกับ quantity นะคะ คูณจำนวน ตั้งชื่อให้เขาหน่อยนึง การตั้งชื่อเราใช้คำว่า as นะคะ as อ่า as total แล้วกัน total นี้เราต้องการเอา day มาด้วยนะคะ ซึ่ง day มันอยู่ใน date เนาะ date order date เนี่ย มันอยู่ใน order detail นะคะ เอ่อ โทษค่ะ อยู่ใน order นะคะ อยู่ใน order เนี่ย เราต้องพิมพ์ตามนี้เลย O ใหญ่ order D ใหญ่นะ date order date อย่างนี้เลย เราเอา order date มาด้วย order date นี่ order date มันเก็บทั้งวันที่และเวลา เห็นไหมวันที่และเวลา เราต้องการเอาแค่วันที่อย่างเดียว เราก็จะใช้วงเล็บครอบไว้ ข้างหน้าจะใช้คำว่า date นะคะ แปลว่าเราจะเอาแค่วันที่นะ time ไม่เอานะคะ time ไม่เอา ทีนี้เมื่อมันมีสองตารางแบบนี้เราต้องจอยมันด้วยนะคะ จอย การจอยเนี่ยเราก็ใส่ where อย่างนี้เลย where where เราจะ join order ไอ ดี นะคะ ซึ่งมันมีทั้งใน order detail และใน order นะ ทั้งสองตารางนี้มี order ไอ ดี เหมือนกันเลย ดังนั้นเราจะตามเราจะใช้ ชื่อของตารางก่อน แล้ว dot ด้วยคีย์หลักก็คือ order ไอ ดี เท่ากับชื่อของตารางที่สอง dot ด้วยคีย์หลักนะคะ อันนี้เป็นการจอย นี่เป็นการจอย จอยกันระหว่าง สอง ตาราง ซึ่งมี order ไอ ดี เป็นคีย์หลัก ระหว่างตาราง เอฟ ซี order detail กับตาราง เอฟ ซี order อันนี้เป็นการจอยกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่มี สอง ตารางขึ้นไป เราต้องจับคู่จอยนะ ตัวไหนที่มันเชื่อมกัน อย่างอันนี้คู่นี้คือ order ไอ ดี เป็นตัวเชื่อม ดังนั้นเราต้องจอยกันนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องการ sum มันหรือรวมค่ามันเราต้องสั่ง group by ด้วยว่าต้องการรวมรวมอ่ารวมจากอะไรหรือรวมตามอะไรนะ group by รวมตามอะไร อันนี้อาจารย์ต้องการรวมตามวันแต่ละวัน อาจารย์ก็ก๊อปมาเลยเนี่ย date วงเล็บ order date เนี่ย รวมตามวันแต่ละวันอย่างนี้นะคะอ่ะได้แล้วคำสั่ง query เดี๋ยวขอลบไอตัวจึ๊กจึ๊กนี้ไปหน่อย เพราะว่ามันจะ error นะคะ เวลาเอาไปเข้าในโค้ด อันนี้คือ query ในการรวมยอดนะคะ อาจารย์ก็จะกด go ลองดูก่อน อ่า มันมาแล้วมาให้เราแบบนี้แล้ว แปลว่าถูกต้อง query ไม่ผิดพลาดนะคะ รวมยอดได้ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า วันนะคะ เมื่อได้ query นี้แล้วถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราจะ copy ตัวนี้แหละค่ะ ไปใช้เนาะ copy ตัวนี้ไปใช้ ใช้ในไหนก็ใช้ในนี้เลย ใช้ในนี้แหละที่บอกว่าให้เอา query มาใส่ในนี้ค่ะไม่มีวรรคนะ ใส่ลงไปปึ้งเสร็จเรียบร้อย สิ่งที่เราเอามาก็คืออ๋ออันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ อาจารย์ขอตั้งชื่อหน่อยอาจารย์ขอตั้งเป็น as day นะ day นะคะใหม่เนาะในนี้ edit อีกทีหนึ่งเพราะว่าบนหัวคอลัมน์ที่มันปรากฏเนี่ย มันเป็นวงเล็บอยู่เลยเนาะคำเนี้ยคำเนี้ยตรงเนี้ย อันนี้เราตั้งชื่อเล่นแล้วเป็น total ตรงเนี้ยยังเป็นหัวแบบ date order มันเป็นคำยาวมันใช้ไม่ถนัด เราตั้งชื่อเล่นให้หัวคอลัมน์เขาหน่อย การตั้งชื่อเล่นก็เหมือนเดิม as แล้วก็ให้ชื่ออะไร day อ่ะสั้นๆ ใช่ไหมคะ พอกด go อ่าบนหัวคอลัมน์ก็จะกลายเป็น day แล้ว เวลาเอาไปใช้จะได้เอาไปใช้ได้ง่ายนะคะ ทีนี้เราได้ตัวแปรมาสองตัวคือ total กับ day เราก็ต้องสร้างตัวแปรมารับนะคะ ใน loop while ของเรานี่แหละ นี่วิธีการสร้างตัวแปรมารับของเดิมเขาเนี่ยเขามี ไอ ดี กับมี first name last name ใช่ไหมคะ โดยใช้ตัวแปร row มาเป็นตัวเรียกนะคะ ดังนั้นเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาสองตัว อันนี้เราไม่ใช้ละ เราไม่ใช้ของเขา แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้แบบนี้นะคะ ใช้ slash สองครั้ง สิ่งที่เราจะใช้ก็คือตัวแปร day กับตัวแปร total นะคะ total ซึ่ง day จะให้เก็บข้อมูลที่ดึงมาจาก Day อ่า ส่วน total ก็ให้เก็บข้อมูลที่ดึงมาจากในนี้เนาะ total นะคะ อ่า ได้มาสองตัวแบบนี้ day กับ total นะ แต่ละวันขายได้ยอดรวมเท่าไหร่นะคะ มาแล้วเราก็จะสร้างตัวแปรที่สาม ซึ่งเป็นตัวแปรที่จะเอาไปสร้างกราฟนะคะ เราตั้งชื่อว่าตัวแปร data เราใช้ตัวแปร data dot เท่ากับ dot เท่ากับแปลว่าการทำการเชื่อมต่อข้อมูลกันนะคะ เชื่อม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 แต่ละรอบนะ เชื่อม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 กันไว้นะคะ ต่อข้อความกันไว้ เราจะต่อข้อความดังนั้นข้อความจะอยู่ในนี้นะคะ เนี่ย ตัว day จะต้องอยู่ในฟันหนูฟันเดียว แต่ตัว total จะไม่ต้องมีฟันหนูเพราะเขาเป็นตัวเลขนะคะ แค่นี้ แค่นี้ได้ละ ดังนั้นตัวกราฟของเราก็น่าจะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตัวแปร data เราก็เก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เลยมาแล้ว ดังนั้นลองเอาไปประยุกต์ดูนะคะ กับ query อื่นๆ อีกสี่ query นะคะ เดี๋ยวน้องมาแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ stop ก่อน เดี๋ยวอาจารย์เข้ามาใหม่อีกทีนะ อาจารย์อัดคลิปให้พี่เขา